สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีในอาทิตย์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดสายเอนัดที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพฤหัสนะครับศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองเอ็มยูเดนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเดิมทีคู่นี้จะเป็นทางด้าน เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับกับพลังเพชรชอแชมเปี้ยนนะครับแต่ว่าทั้งคู่ชกไว้ในไฟแรกนี่เกิดได้รับอาการบาดเจ็บนะครับเพชรตาปีนี่ดั้งหักส่วนพลังเพชรนี่หน้าแข้งแตกนะครับได้รับอาการบาดเจ็บจากนัดแรกนะครับแล้วก็รักษาแผลหายไม่ทันในการกลับมาขึ้นชกในครั้งในในนัดที่สองได้นะครับทางทีมงานคณะกรรมการผู้จัดมวยรอบปูนเสือนะครับจึงตัดสิทธิ์ทั้งคู่ออกไปนะครับแล้วก็สิทธิ์นั้นจึงไปตกที่ตัวสำรองนะครับนั่นก็คือเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีตพงศ์กับทางด้านช้างช่างทองนะครับเอ็มยุเด่นนะครับจะทำการชกเป็นตัวสำรองปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดสาย เอ แทนนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือสาย เอ นัดที่สองอีกหนึ่งคู่นะครับฝ่ายแดงก็คือขุนศึกสอเดชพันธ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเดชภาคินนะครับสิทธิ์กำนันจิรวัตรพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือไทยสจเปียกอุทัยส่วนฝ่ายน้ำเงินจงอางดำสิทธิ์หนุ่มน้อยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับส่วนคู่เอกนำรายการนะครับเป็นทางด้านเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับฝ่ายน้ำเงินก็คือมังกร มงคลแก้วสอสมหมายพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคอมวยห้ามพลาดนะครับ แอท เอฟ ซี ไทยมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอฟ ซี ที เอช เอ ไอ นะครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอฟ ซี ที เอช เอ ไอ นะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งวิต่อวิส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งทุกช่องยกเว้นมวยสามยกนะครับสมัครวันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่สัปดาห์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่ ไอ ดี ไลน์ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมวยไทยเจ็ดสีในนัดนี้ก็ยังคงจัดชกในระบบปิดเหมือนเดิมนะครับไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับมีเพียงผู้เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้เท่านั้นนะครับแต่ต้องไม่เกินยี่สิบห้าท่านเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องผ่านการตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดเลยนะครับตามที่สบคกำหนดทุกประการนะครับเรียกว่าต้องชกภายใต้เงื่อนไขที่สบคกำหนดทุกประการเลยนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ นัดนี้ก็ยังมีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกันสองคู่นะครับคู่ที่หนึ่งแล้วก็คู่ที่สองนะครับมาเริ่มกันคู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดสาย เอ นัดที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปตะพงนะครับหรือว่าพฤหัสเล็กเมืองสี่มานะครับหรือว่าศักดิ์บุรีรัมย์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองเอ็มยุเด่นนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับคู่นี้อย่างที่แจ้งไว้ตอนต้นรายการแล้วนะครับเป็น นักมวยที่ใช้สิทธิ์จากตัวสำรองมานะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรพฤหัสนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับวัยยี่สิบปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับโดยมีเจ๊หน่อยวนิดาถนัดค้านะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีอาจารย์ฉลองศึกสอธนิกุลนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีนายกทวีป แสงกระจ่างนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเลยนะครับตีนซ้ายหน้าแรงนะครับอาวุธหลากหลายรวดเร็วกระดูกดีนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับมีแพ้คะแนนสายฟ้าน้อยเกียรติเกียงไกรนะครับที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนฉลามดำตอนหนองตะพานนะครับที่ระยองล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนเพชรนำชัยนะครับสจโต้งปาจีนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามฟอร์มหลังนี้แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับฟอร์มอาจจะยังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องการผ่านมวยนี่ปะทะกับเบอร์ใหญ่มาค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินช่างทองนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัยสิบเจ็ดปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ เอ็ม ยุเดนนะครับโดยบางอย่างยงยุทธนะครับ เอ็ม ยุเดนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายรูปร่างดีเลยนะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับไล่แขนขวางค้ำแทงแรงนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีศอกสวนอันตรายฟอร์มสดนะครับสามฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับมีชนะคะแนนบรรลือเดชเล็กนะครับลูกเจ้าพ่อกุมภการที่อตกสามหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรวิเศษปุ๋ยปานินทองที่ลุมพินีล่าสุดชนะชนะน็อกยกสามนะครับเพชรวิเศษปุ๋ยปานินทองที่อตกสามย้ำแค้นไปอีกหนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มหลังนี้ สดเหลือหลายเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับช่างทองดูจะดีกว่านะครับฟอร์มดูดีกว่าสามฟอร์มหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าเรื่องกระดูกมวยเบอร์มวยนะครับต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเพชรพฤหัสถึงแม้ว่าดูว่าฟอร์มอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าที่แพ้มานั้นก็ปะทะกับเบอร์ใหญ่มาทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะได้เปรียบเรื่องเบอร์มวยชั้นมวยแล้วก็กระดูกมวยด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับดูว่าฟอร์มอาจจะเป็นรองนะครับแต่ชื่อชั้นการผ่านมวยนะครับชื่อมวยมาก่อนแน่นอนครับสุดท้ายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านช่างทองเอ็มยุเด่นนะครับพร้อมกับเข้าไปลุ้น เข้ารอบแปดคนในนัดหน้าอีกนัดหนึ่งนะครับคู่นี้คนแพ้ในนัดนี้ก็จะตกรอบทันทีนะครับเพราะตามกติกาถ้าแพ้สองครั้งก็จะตกรอบนะครับส่วนกติกานี้คนชนะสองครั้งก็จะเข้ารอบทันทีนะครับคู่นี้ตามกติกาก็คือแพ้มาแล้วคนละหนึ่งครั้งนะครับคู่นี้ใครแพ้นี่จะตกรอบกลับบ้านทันทีคนชนะก็จะ ต้องไปลุ้นอีกนัดหนึ่งนะครับในนัดหน้านะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดสาย เอ นัดที่สองของทั้งคู่นะครับคู่นี้คนชนะก็จะเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายได้ตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบแรกนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปลุ้นอีกนัดหนึ่งในนัดหน้านะครับฝ่ายแดงก็คือคุณศึกสอเดชพันธ์นะครับหรือว่าสุรศรีมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัตรหรือว่าปอเชิดพงศ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงขุนศึกนี่นักชกวัยสิบแปดปีจากจังหวัดสงขลานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับโดยมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับหนักแรงเลยเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกเตี้ยสั้นอาวุธหนักแรงฟอร์มสดต้นๆนี่ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็สดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเช่นเดียวกันนะครับมีชนะน็อกยกสามโพแก้วสิทธิ์เพชรเอกที่หัดใหญ่นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสอง หนึ่งแสนวอเกียรติสิริที่หัดใหญ่ล่าสุดต่อยไว้ในมวยรอบปูนเสือนัดแรกนะครับชนะน็อกยกสามพลังเพชรชอแชมเปี้ยนที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังชนะรวดทั้งสามไฟต์แล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นเลยครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเดชภาคินนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดสงขลานะครับคู่นี้ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองสงขลาเลยนะครับแล้วก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับโดยมีหนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่นะครับสมนึกพัฒน์บุรีนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีกำนันจิรวัฒน์สนิทหลำนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือนะครับครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีสูงยาวเข่าแหลมขวางแทงแรงนะครับศอกสวนอันตรายนะครับฟอร์มก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาด้วยดีกรีนี่แชมป์ภาคใต้รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ด้วยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้น็อกยกสองปิ่นสยามลูกมะขามหวานที่อตกสามหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกสี่ก้องนภาเล็กสิทธิ์ก้องนภาที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็คว้าแชมป์นะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์ภาคใต้มาครองนะครับล่าสุดต่อยไว้ในมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบเอ็ดนัดแรกก็โชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับชนะน็อกยกสี่เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ที่ช่องเจ็ดสี่นะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะไปถึงสองครับฟอร์มนี้ถือว่าค่อนข้างดีคล้ายๆกันนะครับฟอร์มทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับเพราะว่าเป็นประเภทหนักแรงครับแต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบนะครับทางด้านฝ่ายแดงวันนี้ดูว่าเสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าต้นๆนี้อันตรายแน่นอนนะครับ ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นไม่เสียอาการมวยนี่ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับเดชภาคินดูว่าวันนี้ดูได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบส่วนสูงแล้วก็ไฟสุดท้ายนี่ชก ชกไว้โชว์ฟอร์มไว้สวยเข้าตาเซียนเหลือเกินนะครับพลิกชนะชนะน็อกทางด้านเพชรตาปีมาได้นี่ถือว่าชกไว้ไฟนั้นนี่เข้าตาเซียนเลยนะครับวันนี้ไม่พลาดหลับหล่นไปซะก่อนไปปลายน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับไล่แขนดักเตะดักแทงวงในมีไล่แขนขวางค้ำแทงแรงดูว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับไม่หลับไม่หล่นไปก่อนผ่านสามยกวันนี้เดชภาคินน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านขุนศึกสอเดชพันธ์ไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับ เข้ารอบแปดคนสุดท้ายคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบแรกได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัตร ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือไทยสจเปียกอุทัยนะครับหรือว่าเพชรมรกตสกัลยาณีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินจงอางดำสิทธิ์หนุ่มน้อยหรือว่าทนายมิเชลนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงไทยนี่นักชกวัย ยี่สิบ ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สจเปียกอุทัยนะครับโดยมีสจเปียกอุทัยนะครับปภาวิทย์บุตรสวัสดีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับหนักแรงเลยเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกอาวุธหนักแรงนะครับบูกาแลกาสวนศอกคมต้นๆนี่ถือว่าอันตรายด้วยนะครับดีกีนะครับแชมป์อ่าดีกีนะครับอันดับสามมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับดีกีนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเดชฝั่งโขงจอน เอ็ม เอ ที่ พี ที วี นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสองเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ที่ พี ที วี นะครับแล้วก็คว้าอันดับสามนะครับวันนั้นเป็นการชิงอันดับสามนะครับแล้วก็คว้าอันดับสามมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สองได้สำเร็จนะครับล่าสุดมาชกไว้โชว์ฟอร์มมาที่ช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็เฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านแสงมรกตพอเจริญแพทย์ที่ช่องเจ็ดสีถ้าจำกันได้นะครับวันนั้นชกกันได้สนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านเพชรแสงมรกตนะครับที่มีตำหนินะครับฟันยางหลุดออกจากปากนะครับก็เลยทำให้ไทยนะครับเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้นะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านไทยนี่มีแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองเลยนะครับฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจงอางดำนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดสงขลานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับโดยมีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่สมนึกพัฒน์บุรีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับดัดสักดักสาดแข้งแรงนะครับวงในปั้มรัดมัดตีรุนแรงนะครับแต่ว่า เรื่องของหนักๆดูแล้วทางด้านจงอางดำดูจะไม่ค่อยชอบนะครับแสลงของหนักๆนะครับมีสามฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกสองธงชัยเพชรรุ่งเรืองที่ธนกรสเตเดียมหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกหนึ่งนะครับสิงห์ดำเกียรติทรงฤทธิ์นะครับที่เวทีรังสิตล่าสุดนี้ก็ยังสะดุดอยู่นะครับแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับเซอร์ซอสนะครับ คาบูตอฟเป็นนักชกจากคากิสถานนะครับที่รายการช่องแปดซุปเปอร์แชมป์นะครับสามฟอร์มหลังนี้ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองนะครับแล้วก็สองฟอร์มที่สุดสองฟอร์มสุดท้ายที่แพ้นี่เป็นการแพ้น็อกทั้งสองไฟต์เลยนะครับแสดงว่าทางด้านจงอางดำนี่ดูแล้วไม่ค่อยชอบหมัดนะครับไม่ค่อยชอบอาวุธหนักๆนะครับเหมือนเห็นหมัดก็อาจจะเห็นเหมือนระเบิดเลยนะครับไม่ชอบของหนักๆแสลงของหนักๆนะครับซึ่งดูแล้ววันนี้ไทยสจเปียกอุทัยนี่ประเภทหนักแรงด้วยนะครับเดินขู่แน่นอนนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับต้นๆนี่อันตรายเลยนะครับเข้าไว้ก่อนดูได้เปรียบนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับ ดีไม่ดีลุ้นกินเต็มด้วยแต่ปลายก็น่าจะมีขยะราคาให้ขยับขยายได้ไม่ยากนะครับเพราะดูแล้วทางด้านจงอางจงอางดำนี่ไม่ชอบของหนักๆเลยนะครับสองฝ่ายสุดท้ายโดนน็อกรวดวันนี้ไทยหนักแน่นอนนะครับเดินขู่แน่นอนสุดท้ายก็น่าจะเอาชนะจงอางดำสิทธิ์หนุ่มน้อยไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับหรือว่าเดียเกียรติเพชรส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมงคลแก้วสอสมหมายนะครับหรือว่าปราบปรามเล็กเพชรราชภัฏนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเหนือธรณีนี่นักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวัยยี่สิบหกปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยนะครับเกียรติเพชรโดยมีทางทางด้านเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีเชียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแบทแมนนะครับดีกีก็แชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้แหละครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงดีอาวุธเร็วนะครับดักเตะดักแทงวงในปั้มรัดมัดตีรุนแรงเลยนะครับแล้วก็ชกสม่ำเสมอนะครับแล้ววันนี้ดูว่าชกในบ้านนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศน่าจะดูดีนะครับแล้วก็ทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่าครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนสองคมบางกอกอะไรอยู่ที่ช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นชนะคะแนนลุ่งแสงตะวันสอภาราช ที่ช่องเจ็ดสีย้ำแค้นอีกครั้งนะครับแล้วก็ชนะแบบขาดลอยท้ายๆด้วยนะครับล่าสุดนี้เป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็เฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านธนัญชัยนะครับแฟร์เทคที่ช่องเจ็ดสีแบบบุดวิดเลยนะครับมาเฉือนตอนยกห้าด้วยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ช่องเจ็ดสีหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์มาครองได้ได้สำเร็จนะครับสามฟอร์มสุดท้ายเนี่ยชกไว้ที่ช่องเจ็ดสีทั้งสามไฟแล้วก็โชว์ฟอร์มดีสุดๆเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลแก้วนี่เป็นนักชกจากจังหวัดมหาสารคามวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมี เสี่ยบูมเด็กเซียนนะครับอภิปรัชเลิศลักเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีทางด้านเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับให้การสนับสนุนทางด้านมงคลแก้วนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงอาวุธหลากหลายแพรวพาวงในปั้มรัดมัดตีรุนแรงเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่า การชกอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับชกชกหยุดหยุดแล้วก็ดูว่าวันนี้เหมือนเป็นทีมเยือนบรรยากาศก็ดูเป็นรองนะครับแต่ฟอร์มนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับมีชนะคะแนนลำน้ำมูลออัจฉริยะที่ราชดำเนินหลังจากนั้นชนะคะแนนเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้าที่ราชดำเนินล่าสุดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสวยอีกไฟนะครับชนะคะแนนทางด้านธงชัยเพชรรุ่งเรืองที่เวทีรังสิตสามฟอร์มหลังเนี่ยชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายที่ชกไว้นี่เดือนสิบเอ็ดปีหกสามครับปลายปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็หยุดเรือเวทีไปเลยนะครับเท่ากับเท่ากับว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินมงคลแก้วนี่เรือเวทีไปเกือบเกือบหนึ่งปีเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงเหนือธรณีนี่ไฟสุดท้ายที่ชกไว้เมื่อต้นปีนี้เองนะครับการเรือเวทีไปนานๆก็ต้องดูว่าการยืนระยะท้ายๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมงคลแก้วจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับแต่ว่าเรื่องกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่เสียเปรียบแน่นอนครับอาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าปะทะกับทางด้านลำน้ำมูลเล็กทางด้านเพชรมรกตนี่ทางด้าน มงคลแก้วนี่ปะทะมาหมดแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้หน้าเสือเสียงเชียร์บรรยากาศอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเป็นทีมเยือนถ้าชกเวทีอื่นนี่ดูว่าทางด้านมงคลแก้วนี่น่าจะภาษีดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับวันนี้มาที่ช่องเจ็ดสีมาเยือนบรรยากาศอาจจะดูเป็นรองทำให้ราคาอาจจะคุกคีสูสีก็ได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมองชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลแก้วสอสมหมายนะครับบรรยากาศดูเป็นรองนะครับแต่ว่าอาวุธไม่เป็นรองแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องกระดูกชื่อมวยชั้นมวยนี้ก็ไม่เป็นรองด้วยเผลอๆอาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำไปอาจจะดูดูดีกว่านิดๆด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน่าจะมงคลแก้วสอสมหมายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้พร้อมกับฝ่าหน้าเสือได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลแก้วสอสมหมายนะครับ แล้วก็ฝากไว้อีกครั้งนะครับคอมมูห้ามพลาด แอท เอฟ ซี ไทยนะครับมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอฟ ซี ที เอช เอ ไอ นะครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอฟ ซี ที เอช เอ ไอ นะครับถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับ แอท เอฟ ซี ไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยไทยเจ็ดสีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็เป็นการวิเคราะห์ตามข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ตรงใจเซียนมวยหลายๆท่านก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะมวยก็มีแพ้มีชนะได้ทุกตัวนะครับบางครั้งบางทีที่วิจารณ์เป็นมวยชอบไว้นะครับวันชกจริงอาจจะมาน้ำหนักไม่ดีมาน้ำหนักเกินเยอะหรือว่าเกิดอาการบาดเจ็บในระหว่างซ้อมก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นเราต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบให้รู้สืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับอย่าลืมนะครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม social distancing นะครับผมเชื่อว่าถ้าทำสามอย่างนี้เป็นประจำนะครับแฟนมวยทุกท่านก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ